698
2.698 อันนี้ของใครพี่ยุ้ย
ในของพ่ออุดม
พ่ออุดม
พ่ออุดมนะคะ อันนี้เป็นแปลงถั่วลิสงนะคะ อันนี้คือถั่วลิสงที่ได้ข้อมูลมานี่คือ1ถุงนี่คือพื้นที่สูง8ตารางเมตรนะคะ นักสถิติเขาให้ ข้อมูลไว้นะคะ ว่าถั่วลิสงต้องเก็บอย่างน้อย8ตารางเมตรนะคะ ก็เลยอันนี้ก็เป็นที่มาของว่าทำไมถึง8ตารางเมตรนะคะ กลุ่มถั่วนี่เขาจะ 7.6 นะคะ แต่ว่าเราก็เลยปัดเลยว่าเป็น8ก็เลยเก็บที่8ตารางเมตร2คูณ4 2คูณ4ได้กี่กิโลน้ำหนักสด เขาชั่งมาแล้วนะคะ กับข้อมูลองค์ประกอบผลผลิต แล้วก็วันนี้เราก็จะมาดูน้ำหนักแห้ง แล้วก็เปอร์เซ็นต์กระเทาะ แล้วก็น้ำหนัก100เมล็ดนะคะ สำหรับน้ำหนักที่เขาจดมาให้เราก็จะมีอันนี้นะคะ ที่ได้มาแล้วส่วนหนึ่ง ตัวนี้ อันนี้เป็นแปลงพ่อสมเพชรนะคะ วิธีเกษตรกร 8ตารางเมตรมีกี่หลุม น้ำหนักสดได้เท่าไหร่ แล้วก็แต่ละหลุม10หลุมเนี่ยได้กี่ฝักนะคะ อันนี้ที่เราให้เขานับมา แล้ววันนี้เราก็มาทำน้ำหนักแห้ง แล้วก็เปอร์เซ็นต์กระเทาะนะคะ นี่มีนักวิจัย2ท่านนะคะ นักวิจัยรุ่นใหม่ <laughs> 2ท่านนะคะ ปิดหน้าปิดตานะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้โควิดนะคะ ก็พี่ยุ้ยกับพี่ปายนะคะ มาช่วยกันทำข้อมูล แล้วก็
ยัง
เราก็จะชั่ง น้ำหนักทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ถึง เอามาครึ่งกิโลนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำเปอร์เซ็นต์กระเทาะนะคะ เปอร์เซ็นต์กระเทาะต้อง ทำอย่างน้อยครึ่งกิโลนะคะ อย่างต่ำสุดครึ่งกิโล เพราะว่ามันจะเป็น สถิติที่บอกความแม่นยำนะคะว่า ต้อง ไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลนะคะ ต้องกระเทาะมา แล้วก็มาดูเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วค่อย มาพิสูจน์นะคะ ว่าแต่ละแปลงนั้นจะมีเปอร์เซ็นต์กระเทาะต่างกันไหมนะคะ เอาแค่เป็น0อันนี้ของ
2.119
2.119 อันนี้ได้ทศนิยม3ตำแหน่งเลยนะคะ ข้อมูลงานวิจัยเรามีความ precision สูงนะคะ โอเคแค่เป็น0แค่เป็น0แล้วเราก็อันนี้น้ำหนักทั้งหมดใช่ไหมคะ8ตารางเมตรเมื่อกี้ ทีนี้อันนี้ก็จะมาเอาแค่ครึ่งกิโลเพื่อที่จะไปทำน้ำ เปอร์เซ็นต์กระเทาะนะคะ เป็น5เอาเพิ่มอีกนิดนึง หาฝักที่พอดีนะพี่ยุ้ยก็99 5เกิน2 <laughs> เยอะกว่า ต้องให้ได้5ถ้ามันได้5พอดีนี่เราจะ พี่ยุ้ยมีการกวาดนะคะ <laughs> ให้ได้5พอดี5พอดีนะคะ อันนี้คือไม่น้อยกว่า5ขีดนะคะ ก็คือครึ่งกิโลเพื่อที่จะไปกระเทาะเอาเฉพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็มาชั่งแล้วก็มาคิดเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์กระเทาะของถั่วลิสงก็จะบอกว่า มันมีความเต็มแตกต่างกันไหมในแต่ละวิธีในแต่ละแปลงนะคะ ก็จะเป็นเอาน้ำหนัก ทั้งหมดนะคะ น้ำหนัก เมล็ดที่ได้คูณ100หารด้วยน้ำหนักที่500นะคะ พี่ยุ้ยก็เหลืออีกไม่กี่ถุงเนาะพี่ยุ้ยอันนี้เหลือสี่ถุงใช่ไหมพี่ยุ้ย
3ค่ะ
3ใช่ไหมเหลือ3ถุง นอกจากการหาเปอร์เซ็นต์กระเทาะนะคะ เราก็จะมาสุ่มที่น้ำหนัก 100 เมล็ดนะคะ 100 เมล็ด จะได้น้ำหนักกี่กรัมนะคะ ค่าเฉลี่ยของขอนแก่น 6 ก็จะอยู่ประมาณ 80 ประมาณสัก 78 ถึง 82 นะคะ หรือบางเจ้าอาจจะได้สูงกว่านี้ไปอีกก็ได้ ถ้าเขาเมล็ดเต็มดีนะคะ อันนี้ก็จะสุ่มเมล็ดมา 100 เมล็ดเพื่อที่จะมาชั่งดูนะคะว่าน้ำหนัก 100 เมล็ด มีค่าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปเทียบกับ ค่ามาตรฐานหรือว่างานวิจัยอื่นๆได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นองค์ประกอบผลผลิต